สวัสดีครับคุณผู้ชมครับกลับมาพบกันตามเคยไม่หยุดยั้งโดยสถานการณ์วันนี้นั้นก็มีเรื่องของแบมแล้วก็ตะวันนะครับเริ่มผู้ชมโดยตอนนี้สถานการณ์นั้นก็อีลุงตุงนางสังขยาไปเล็กน้อยถึงปานกลางหรือจะมากกว่านั้นก็ไม่อาจแน่ใจแต่ที่แน่ๆตอนนี้ศาลสั่งปล่อยตัวตะวันตัวตุลานนท์ชั่วคราว1 เดือนครับท่านหลังจากผอ.โรงพยาบาลธรรมศาสตร์ยื่นคำร้องเหตุอาการหนักอะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมเพราะเป็นสิ่งที่น่าจับตามองอย่างรุนแรงกันเลยทีเดียวนะเนี่ยแล้วก็เพื่อนของแบมเพื่อนของตะวันอะไรนี้จะได้ปล่อยตัวหรือเปล่านั้นก็ต้องจับตามองอีกทีนะครับท่านผู้ชมอัปเดตข่าวไม่ทันแล้วอีกเรื่องหนึ่งมีอะไรจ้าวันนี้โดยวันนี้ในการหาราคาก็ยังออกมาอย่างไม่หยุดยั้งนะครับท่านผู้ชมถามสำหรับใครจ้าสำหรับนายจตุพรพรหมพันธ์นะครับท่านผู้ชมได้ออกมาถามนะเนี่ยบอกมาเนี่ยพรรคเพื่อไทยบอกมาหน่อยถามบอกอะไรวะมึงเป็นใครเป็นจตุพรอู้จัดม็อบยังแป๊กเลยนะครับท่านผู้ชมก็ได้ทำการถามอย่างไรก็ไม่อาจแน่ใจนะเนี่ยแต่อันนี้ต้องออกตัวให้ก่อนนะครับว่าผมไม่ได้เข้าข้างประวิตรแค่จะมาซัดไอ้หอกนี้เล็กน้อยถึงปานกลางโดยจตุพรกวักมือท้าทักษิณนั่นเนี่ยเล่นกับไทยลั่นรีบมาทำให้จบประเทศจะได้ไปต่ออะไรประมาณนี้อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ออกมาจากนายจตุพรนะครับท่านผู้ชมช่วงนี้รู้สึกว่าสอเสือที่มีข่าวออกมาจากนายวันชัยสอนสิรินะเนี่ยสอเสือที่ว่านั้นสอสุรเกียรติอะไรประมาณนี้ที่มีการปล่อยข่าวออกมาว่าจะเป็นแคนดิเดตพรรคเพื่อไทยนั้นและเป็นอย่างไรจ้าก็ส่งผลให้นายจตุพรตัวนี้นะครับท่านผู้ชมออกมาดิ้นอย่างไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวทั้งนี้ได้พร้อมกันกวักมือท้าทักษิณเล่นกับไทยลั่นรีบมาทำให้จบประเทศจะได้เดินไปต่ออะไรประมาณนี้ก็ต้องติดตามนะครับท่านผู้ชมว่าทักษิณชินวัตรนั้นเป็นญาติอะไรกับพวกไอ้นี้หรือเปล่านั้นไม่อาจแน่ใจนะครับท่านผู้ชมใส่เกลือกทุกเรื่องไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวก็โดยณัฐวุฒิใสยเกื้อก็ยังไม่ได้ออกมาลดตัวโต้ไอ้ตัวนี้นะครับท่านผู้ชมโดยตู่จตุพรไว้เฮ้ยท้าเพื่อไทยพูดออกมาตรงๆซิว่าจะไม่จับมือกับประวิตรแล้วก็พลังประชารัฐแล้วก็มีการโวเมื่อไหร่จับมือกันเมื่อไหร่สัญญาจะร่วมกันขับไล่ซัดตรงๆใส่บ้านเก่ากล้าพูดไหมว่าจะไม่จับมือกันจริงๆอะไรประมาณนี้เฮ้ยจตุพรมึงเคยทำอะไรสำเร็จด้วยเหรอวะเรื่องนี้ถามปมไหนจ้าไอ้คณะหลอมแหลมนะก็เริ่มผู้ชมหลอมเหลวอะไรประมาณนี้มีเรื่องอะไรมันก็ได้ออกมาบอกนะตอนนั้นบอกว่าเนี่ยอีกอาทิตย์หน้าอีกประมาณ2 อาทิตย์อีกประมาณเดือนหนึ่งประยุทธ์จะหลุดจากตำแหน่งเก้าอี้อะไรประมาณนี้นะครับจากนายกแล้วเป็นอย่างไรจ้าไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยนะครับท่านผู้ชมแม่มึงเอ้ยเดินเข้าไปในม็อบนี้แทบจะเป็นแจ็คกับรถได้เลยนะครับท่านจะกางแขนแบบนี้ถามกางทำไมที่มันว่างเยอะนะครับท่านผู้ชมก็เลยต้องกางไว้แล้วก็ใช้ข้ออ้างว่าเนี่ยต้อง distancing distension อะไรประมาณนี้นะครับส่งผลให้หอกนี้ออกมาหาราคาไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวก็โดนชาวเน็ตสวดสนั่นลั่นทุ่งนะครับท่านผู้ชมถามสวดเรื่องอะไรจ้าเนี่ยจตุพรดักคอถ้าเกิดเพื่อไทยจับมือพลังประชารัฐเมื่อไหร่สัญญาจะออกมาร่วมกันขับไล่ชาวเน็ตแห่ถามเฮ้ยจตุพรฟังอยู่มึงอย่าเพิ่งตายไม่ใช่ฟังอยู่มึงอย่าเพิ่งยิ้มนะเนี่ยมีภาษีอะไรขนาดนี้จัดม็อบยังแป๊กเลยคณะหลอมแหลมหลอมรวมอะไรประมาณนี้ตอนนี้ก็ออกมาด้านหน้าหาราคาอย่างไม่หยุดหย่อนนะมีการตั้งคำถามจากบรรดาหลายๆภาคส่วนกันเลยทีเดียวรับงานใครมาหรือเปล่าหรือไม่อะไรประมาณนี้ผมก็บอกให้ใจเย็นไว้ก่อนนะอย่าเพิ่งพูดแบบนั้นนะ เพราะอะไรไม่มีเหตุผลนะครับท่านผู้ชมเพราะไอ้หอกนี้ผมดูแล้วมันไม่มีราคาครับท่านสำหรับใครสำหรับตัวผมเองนะก็ต้องติดตามนะว่ามันจะเป็นอย่างไรดูเหมือนว่าตอนนี้แผนจะสกัดแลนสไลด์ของนายจตุพรนั้นดูเหมือนว่าจะล้มเหลวนะครับท่านผู้ชมไปในสายลมกันเลยทีเดียวยิ่งออกมาตีนะเดียยิ่งโตก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดีแต่ตอนนี้ครับท่านรวมไทยสร้างชาติสร้างชาติมาแล้วเว้ยเฮ้ยท้าชนเพื่อไทยลั่นอีสานแลนสไลด์ไม่แพ้เพื่อไทยแน่แล้วก็ชูจุดขายของประยุทธ์นะเนี่ยโวใจซื่อมือสะอาดนะครับท่านผู้ชมก็เป็นที่น่าจับตามองครับท่านบอกว่าเนี่ยคนอีสานอยากจะได้นายกที่เป็นลูกของอีสานแท้ๆใจซื่อมือสะอาด8ปีด่างพร้อยยึดอำนาจหามอ๋อยัง8ปีไม่เคยด่างพร้อยเรื่องทุจริตนะครับแต่ว่ายึดอำนาจเข้ามาครับท่านโดยการโค่นอำนาจของยิ่งลักษณ์ชินวัตรนายกรัฐมนตรีที่มาจากการเลือกตั้งแล้วตอนนี้ไอ้ตู่ก็กำลังฟอกตัวไม่หยุดยั้งนะครับทั้งตู่เล็กตู่ใหญ่หรือไม่นั้นไม่อาจแน่ใจด้านนายเสรีวงษ์มณฑาครับท่านก็ยังอ้าปากเผยออ้ากว้างนะครับท่านผู้ชมไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวตอนนี้ได้ผวาเพื่อไทยเว้ยเฮ้ยว่าจะชนะแล้วนะครับท่านผู้ชมตอนนี้ออกมาเพ่นพ่านแล้วถามเพ่นพ่านเหมือนอะไรเหมือนกับตอนที่จะมีการเลือกตั้งผู้ว่าราชการกทมนะครับท่านผู้ชมไอ้แก่เสรีนี่ก็ออกมาบอกอย่างนั้นไม่เลือกเราเขามาแน่สุดท้ายเป็นอย่างไรจ้าไอ้คนที่มันเชียร์ลาบคาบนะครับท่านผู้ชมไอ้300,000 เสียงมีคุณภาพที่มันเคยคุยโม้คุยโตไว้นั้นไม่รู้ว่ามีจริงหรือเปล่าโดยนายเสรีออกมาโผล่หัวกระบาลบอกอย่าเสียงแตกนายเสรีเชิญชวนไม่ใช่ว่าเชิญชวนหลีกภัยนะเว้ยเฮ้ยชวนหลีกภัยนั่นมันต้องไปทวงคืนถนนชวนอย่าลืมไปทวงคืนถนนนะเว้ยเฮ้ยหลังจากที่ออกมาตีกินพรรคเพื่อไทยแต่นั้นช่างกับมันไปก่อนครับท่านโดยนายเสรีเชิญชวนประชาชนทั้งหลายให้กาพรรครวมไทยรวมเถิดอะไรประมาณนี้ทั้งสองใบส่งไอ้ตู่กลับบ้านไปหอกไอ้เวรนี่ไม่ใช่ส่งประยุทธ์ให้เป็นนายกต่อนะครับท่านผู้ชมโดยตัวนี้ลั่นว่าถ้าเกิดอยากจะให้ตู่ได้เป็นนายกรัฐมนตรีต่อก็ต้องตากาให้รวมธาตุรวมไทยอะไรประมาณนี้ทั้งสองบัตรขอเชิญชวนนะคะชวนหลีกภัยบอกถนนอยู่ไหนไม่ใช่เชิญชวนนะคะแต่ถ้าเกิดท่านไม่เห็นด้วยก็เคารพการตัดสินใจของท่านนะคะแค่ชวนคิดค่ะก็ไม่รู้ว่าชวนคิดที่ว่านี้จะเป็นชวนคิดหลีกภัยหรือเปล่านั้นก็ไม่อาจแน่ใจนะครับท่านผู้ชมสถานการณ์วุ่นวายวกวนไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวพร้อมกันนี้เมื่อวานนี้โบโบเสกสกลนะครับท่านผู้ชมได้ออกมาขอบคุณโพนั้นเนี่ยรู้สึกว่าถ้าจำไม่ผิดนี่ด้าโพไอ้เราก็นึกเอ้ยรู้ว่ามันจำสำนักข่าวผิดว่าเนี่ยมันจะไปขอบคุณซูเปอร์โพหรือเปล่าว่าเนี่ยหลังจากที่อุ้งอิงชินวัตรนะครับท่านผู้ชมซูเปอร์โพได้เอ้ยไม่ใช่อะไรซูเปอร์โพนั่นเดี๋ยวไปเที่ยวอ่านมันเสนียดปาก นิด้าโพได้เผยผลสำรวจว่าอุ้งอิงนี้ประชาชนอยากจะให้เป็นนายกมากมายเหลือเกินนะครับท่านผู้ชมในพื้นที่ภาคอีสานนั้นทะลุเมนกันเลยทีเดียวครับท่านสำหรับคะแนนส่วนประยุทธ์ล่ะโอ้ยอยู่อันดับ3นะครับท่านผู้ชม11กว่าเปอร์เซ็นต์เองใช่สงสัยไอ้โบขอบคุณ 11% นี้นะครับท่านผู้ชมก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดีก็ออกมาตีกินหาราคาอย่างไม่หยุดหย่อนกันเลยทีเดียวครับท่าน โดยถ้าเกิดอยากจะได้นายกเป็นลูกอีสานนี่คุณหญิงสุดารัตน์ก็เป็นลูกอีสานนะครับท่านผู้ชม ส่วนประยุทธ์นี่มันก็อ้างไปเรื่อยไม่รู้จะทำอย่างไรดีแต่เดี๋ยวก่อนครับท่าน วันนี้ต้องมาดิซิตเม็ดมะม่วงหิมพานต์นะครับท่านผู้ชมอร่อยอย่างสุดล้นกันเลยทีเดียวฟันไม่หลุดอาจจะหยุดไม่ได้ถามทำไมจ้าอร่อยเกินเหตุนะครับท่านผู้ชมโดยขนาดเม็ดบะเอ้งกันเลยทีเดียวเกรดเอไม่มีการสับไก่กาหลอกหอไหลควบคู่ขนานมากับปลาเกล็ดขาวอบกรอบลูกหยีชาบข้างหลังแอบปิดบังซ่อนไว้ลูกหยีกวนโดยขนาดแบ่งบรรจุ500 กรัม240 บาท250 กรัม140 บาทค่าส่ง40 บาทบริการเก็บปลายทางยังไม่มีส่วนเสื้อ Nut View โนสลิมนี้ตัวละ400 บาทพร้อมส่งก็กราบขอบพระคุณงามๆมาณที่นี้ครับท่านก็มาติดตามสถานการณ์ข่าวกันต่อเลยนะครับท่านผู้ชมโดยเริ่มกันที่เรื่องนี้อีกสักเล็กน้อยถึงปานกลางครับท่านโดยศาลสั่งปล่อยตัวตะวันปัวตุลานนท์ชั่วคราวเป็นเวลา1 เดือนหลังผอ.โรงพยาบาลธรรมศาสตร์ยื่นคำร้องเหตุอาการวิกฤตนะครับท่านผู้ชมแล้วก็ตอนนี้รู้สึกว่าบรรดานักร้องต่างๆนานาชื่อดังต่างๆนั้นได้ออกมาขอเอาเรื่องแบมเรื่องตะวันอย่างไม่หยุดหย่อนกันเลยทีเดียวครับท่านนับว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงหรือไม่นั้นก็ต้องจับตามองโดยจึงขอให้ศาลพิจารณาการถอนหมายขังอะไรประมาณนี้ระหว่างพิจารณาคดีอย่างไม่มีเงื่อนไขแต่ที่จริงนั้นเนี่ยตะวันไม่ได้เรียกร้องเพื่อตัวเองนะครับท่านผู้ชมเขาเรียกร้องเพื่อเพื่อนของเขาที่เข้าไปติดโดยที่ยังไม่ได้มีการตัดสินว่าผิดอะไรทำนองนี้ก็เป็นหัวใจที่ใหญ่ยิ่งกันเลยทีเดียวครับท่านไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรต่อไปนะครับท่านผู้ชมโดยกรณีมีเหตุสมควรให้ออกหมายปล่อยตัวจำเลยชั่วคราวมีกำหนดระยะเวลา1 เดือนตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาอะไรก็ช่างมันไปก่อนนะครับท่านผู้ชมเมื่อครบเวลาปล่อยตัวชั่วคราวแล้วให้จำเลยมารายงานตัวต่อศาลโดยให้ออกหมายปล่อยจำเลยวันนี้และแจ้งผู้มารอให้ทราบด้วยอะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมก็ต้องขอแสดงความยินดีกับคุณตะวันด้วยครับท่านแล้วก็ตอนนี้เหตุการณ์จะเป็นอย่างไรต่อไปนั้นน้องก็สู้จนเต็มที่แล้วนะครับท่านผู้ชมส่งผลให้สลิมลอดช่องบางตัวนี้ที่ออกมาด้อยค่านะเนี่ยจะอดได้กี่วันแล้วก็มีการประโคมข่าวนะครับท่านผู้ชมว่าเนี่ยตอนไปอยู่โรงพยาบาลนี้มีการกินโจ๊กอย่างนั้นมีการกินโจ๊กอย่างนี้โอ้โห เชื่อกันไปได้นะครับก็ไม่รู้ว่าอีแหลงผือดีสำหรับเรื่องนี้ครับท่านก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรต่อไปนะครับท่านผู้ชมส่วนอันนี้มาที่เอตุอันไตกันก่อนครับท่านหลังจากที่ประยุทธ์มันได้เอ่ยอ้างสรรพคุณว่าคนไทยนี้มีที่มาจากเทือกเขาอันไตนะครับท่านผู้ชมหลังจากนั้นผมก็เรียกมันสาระน่ารู้กับตู่อันไตครับท่านโดยตู่อันไตเว้ยเฮ้ยแขวะพรรคไหนนะเนี่ยเสนอเพิ่มสวัสดิการใช้งบ800,000 ล้านถามเอาเงินมาจากไหนเอาเงินมาจากสมองเว้ยเฮ้ยมีสมองไว้ทำอะไรมีสมองไว้คิดนะครับท่านผู้ชมไม่ใช่ว่าออกนโยบาย420 400อย่างนั้นแล้วเป็นอย่างไรจ้าทำหอกทำดาบไม่ได้สักอย่างนะครับท่านผู้ชมโดยตู่อันไตแขวะพรรคไหนไม่รู้นะเนี่ยเสนอเพิ่มสวัสดิการใช้งบ800,000 ล้านถามเอาเงินมาจากไหนโอ้ยควายไม่รู้ไอ้เวรนะไม่ใช่โอ้ยตายแล้วขอถอนคำพูดท่านประธานยังไม่มีมึงอย่าเพิ่งไปรีบทวงถนนท่านประธานฟังทางนี้ก่อนโดยขอให้ประชาชนพิจารณาด้วยแล้วก็ยังกักว่าจะลงสสปาร์ตี้ลิสต์หรือไม่เฮ้ยเรื่องนี้มึงจะกักไม่ได้แล้วนะเว้ยประยุทธ์ถามทำไมเพราะนายไตรรงค์สุวรรณคีรีผู้บอกว่าตัวเองนั้นเป็นเด็กบ้านนอกนะครับท่านผู้ชมแล้วก็เป็นเด็กกักขะอะไรด้วยหรือไม่ไม่มีนะครับท่านผู้ชมแต่ว่ามันบอกว่าตัวเองมันเองนั้นเป็นเด็กต่างจังหวัดครับท่านเลยพูดจาไม่สุภาพอะไรประมาณนี้ได้มึงก็อย่าเหมารวมนะเว้ยเฮ้ยแล้วมันเป็นอย่างไรต่อไปจ้าก็ได้ไปออกรายการท็อปนิวนะเนี่ย นายไตรรงค์นะครับท่านผู้ชมแก่แล้วก็ได้บอกว่าเนี่ยมาเปิดเผยที่นี่ที่แรกเลยถามเรื่องอะไรมึงบอกมานะไม่ใช่เรื่องนี้เราต้องเล่ามันได้บอกว่าเนี่ยมาเปิดเผยที่แรกเลยนะเนี่ยว่าไอ้ตู่มันจะเป็นแคนดิเดตอะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมแล้วก็จะลงบัญชีปาร์ตี้ลิสต์เบอร์หนึ่งอะไรประมาณนี้ของไอ้พรรครวมเถิดรวมธาตุอะไรของไอ้โบอีสานนี้นะครับท่านผู้ชมก็ต้องติดตามสถานการณ์เรื่อยๆไม่หยุดยั้งครับท่านส่วนนายเสรีตอนนี้ดิ้นพลาดแล้วนะครับท่านผู้ชมไม่รู้ว่าจะกรีดสิกรีดออกมาเมื่อไหร่โดยนายเสรีวงษ์มณฑาครับท่านนักวิชาการ 70-80 ปีไม่รู้มันหลุดมาจากสงครามเย็นหรือเปล่าบอกว่าอย่าเสียงแตกนายเสรีเชิญชวนประชาชนการรวมไทยรวมเถิดทั้งสองใบส่งไอ้ตู่เป็นนายกต่อนะครับท่านผู้ชมดังนั้นการลงคะแนนเสียงเราจึงต้องการรวมไทยอะไรประมาณนี้ทั้งสองบัตรซึ่งบางคนต้องทำใจที่จะไม่เลือกสสในดวงใจที่ไม่ได้สังกัดพรรคไอ้ตู่อะไรประมาณนี้สิ่งที่ต้องระวังคือเสียงจะแตกแต่ละพรรคจะได้คะแนนน้อยกว่าเพื่อไทยบทเรียนของการเลือกตั้งผู้ว่าราชการกทมมีให้เห็นอยู่แล้วอย่าเชื่อการหาเสียงที่สัญญาในสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ต้องตระหนักว่าคนจะเลือกเพื่อไทยเขาจะไม่เปลี่ยนใจไม่เปลี่ยนเสียงแน่นอนอะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมแล้วก็มีการเชิญชวนครับท่านแต่ว่าไม่ใช่ชวนหลีกภัยนะเนี่ยเชิญชวนคนทั้งหลายให้มาเลือก2บัตร2ใบอะไรประมาณนี้แต่ถ้าเกิดท่านไม่เห็นด้วยก็เคารพการตัดสินใจของท่านนะคะแค่ชวนคิดค่ะอะไรประมาณนี้ก็เป็นสิ่งที่ออกมาจากนายเสรีนะครับท่านผู้ชมประมาณว่าตอนนี้กลัวไม่หยุดยั้งแล้วครับท่านพลาดแล้วนะเนี่ยกลัวเพื่อไทยจะชนะแล้วก็มีการออกตัวอีกนะเนี่ยถ้าเกิดไม่เชื่อก็ไม่เป็นอะไรนะถามทำไมเพราะรอบก่อนนั้นเชื่อไปทีนึงแล้วนะครับท่านผู้ชมสำหรับสลิมบางกลุ่มนั้นแล้วเป็นอย่างไรแพ้ราบคาบไม่หยุดหย่อนกันเลยทีเดียวครับท่านชัชชาติได้คะแนนไป 1,380,000 กว่าคะแนนส่วนแนวร่วมสลิมล่ะโอ้โห 200,000 นี่ก็บุญแล้วนะครับท่านผู้ชมแล้วก็ตอนนี้ก็แตกซ่านเซนไปพรรคนู้นพรรคนี้ก็ไม่รู้ว่าจะเสียงแตกตามที่นายเสรีวงษ์มณฑานี่มันบอกออกมาหรือเปล่านี่ก็ไม่อาจแน่ใจส่วนไอ้ตู่จตุพรไว้เฮ้ยก็ใส่เกือกไม่หยุดยั้งนะครับท่านผู้ชมเนี่ยท้าทักษิณพูดออกมาตรงๆสิว่าจะไม่จับมือกับป้อมพลังประชารัฐก็ส่งผลให้ชาวเน็ตสงสัยนะเนี่ยเฮ้ยทำไมไม่ถามบ้างนะเนี่ยว่าทำไมไม่จับมือกับประยุทธ์ห้ามจับมือกับประยุทธ์อะไรทำนองนี้นะก็ส่งผลให้ประชาชนทั้งหลายนะตั้งคำถามนะครับท่านผู้ชมว่าเอ้ยใช่หรือเปล่าวะถามใช่อะไรไม่รู้เหมือนกันนะครับท่านผู้ชม ก็แนะนำไอ้จตุพรกับสอใส่เกือกให้มากแต่ไม่มีในนี้โดยตู่เฮ้ยดักคอถ้าเพื่อไทยจับมือพลังประชารัฐเมื่อไหร่สัญญาจะออกมาร่วมกันขับไล่เอ้ยแนะนำ เชิญไอ้เทือกมาด้วยใช่ไอเดียนี้ดีเฮ้ยเชิญสุเทพมาด้วยสิเว้ยเฮ้ยเมื่อตอนที่สุเทพมาเดินคารวะแผ่นดินอยู่นั้นนะครับท่านผู้ชมนายจตุพรก็ออกมาบอกนะเนี่ยบอกว่าอะไรบอกว่าอย่าไปขวางสุเทพเดินอะไรทำนองนี้นะครับท่านผู้ชมโอ้ยอาปากเห็นไรฟันแล้วหรือเปล่านี่ก็ต้องติดตามสถานการณ์นะครับท่านผู้ชมทำเป็นออกมาบอกว่ากูนี่เก่งอย่างนั้นข้านี่เก่งอย่างนี้โดนกันถ้าใช่เหรอมันบอกว่ามันอยู่หลังผมทำไมผมไม่เห็นอะไรประมาณนี้โอ้ยมีการถามเพื่อไทยจะไปจับมือกับพรรคนู้นไหมไปจับมือกับพรรคนี้ไหมไม่ทราบว่าใส่เกลือกอะไรนะครับท่านผู้ชมทีมันไปจับมือกับไอ้นกเขานะครับท่าน ไอ้ที่เป็นสลิมลอดช่องในไทยกรพลสุวรรณอะไรประมาณนี้อดีตกปปสลอดช่องเก่านี้มันหมดราคาไปตั้งแต่ตอนนั้นแล้วหรือเปล่านี่ก็ไม่อาจแน่ใจก็ได้ทำการโวต่างๆนานาว่าเนี่ยตัวมันเองเนี่ยเคยเก่งนั่นเนี่ยไปชุมนุมพฤษภาธมิฬ35อะไรประมาณนี้โอ้ยก็เก่งอยู่คนเดียวนะครับท่านผู้ชมพูดสี่เดิมพันมาเลยถ้าเพื่อไทยจับมือพลังประชารัฐสัญญาจะร่วมประชาชนขับไล่ ก็ต้องติดตามนะครับท่านผู้ชมว่าจะเป็นแบบคณะไอ้หลอมเหลวหลอมแหลมอะไรหรือเปล่าถามทำไมเป็นหลอมแหลมคนมันไม่มีนะครับท่านผู้ชมไปเดินเที่ยวหาเที่ยวส่องอยู่ไม่มีคนเลยว่ะถามที่ไหนม็อบราษฎรใช่หรือไม่โอ้ยอันนั้นคนเขาเยอะครับท่านแต่ม็อบไปตูนี้คนแทบไม่มีเลยนะครับท่านผู้ชมมาวันนี้โอ้ยสะเออ เอาตัวมึงให้รอดก่อนดีกว่าจตุพรเอาไม่รู้ว่าอีแหลงผือนะครับท่านผู้ชมสำหรับไอ้หอกนี้ก็เล็ดอิดบีช่างมันไปก่อนครับท่านส่วนตอนนี้สันทนะประยุรัตน์นะครับท่านผู้ชมบุคคลที่เจอชูวิทย์ท้ากลางสอนอและเป็นอย่างไรจ้าหัวหดแทบมุดรูกันเลยทีเดียวหรือเปล่านั้นไม่มีนะครับท่านผู้ชมแต่ว่าชูวิทย์ท้าจริงนะเนี่ยแล้วมันเอาไหมไม่เอาเว้ยเฮ้ยเก่งแต่ปากหรือเปล่าไม่อาจแน่ใจวันนี้ชูวิทย์ชำระแค้นสันทนะเว้ยเฮ้ยหลังจากที่มันโดนไล่ออกจากราชการแต่ไม่ได้มีเขียนในนี้ขึ้นศาลฟ้องหมิ่นประมาทปมอ้างโรงแรมมีการเสพยาอะไรประมาณนี้ชูวิทย์กมลวิศิษฎ์เดินหน้าไม่หยุดยั้งนะครับท่านผู้ชมไปศาลไปขึ้นศาลเพื่อไต่สวนคดีที่ฟ้องนายสันทนะครับท่านอดีตตำรวจซึ่งโดนไล่ออกจากราชการไปแล้วนั้นกรณีนำคลิปในห้องน้ำอะไรประมาณนี้ที่โรงแรมเดวิดของชูวิทย์นะครับท่านผู้ชมมี การอ้างว่ามีการไปเสพอย่างนั้นออกมาแล้วก็เป็นหวัดอย่างนี้อะไรประมาณนี้โอ้ยเก่งทุกเรื่องเลยนะครับท่านผู้ชมก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดีครับท่านแล้วผมก็ข้องใจนะเนี่ยชูวิทย์เรียกไอ้สันขวานไอ้สันขวานนี่ก็ไม่รู้ว่าใครนะครับท่านผมอยากจะรู้อย่างสุดล้นกันเลยทีเดียวทางด้านเพื่อไทยเป็นอย่างไรบ้างจ้าก็ยังไม่ลดตัวออกไปโต้นะครับท่านผู้ชมประมาณว่าเหมือนกับว่าเล่นกับหมาหมาเลียปากเล่นกับสากสากตีหัวหรือไม่นั้นไม่อาจแน่ใจแต่ที่แน่ๆเมื่อวานนี้ big surprise นะครับท่านผู้ชมถามเรื่องอะไรจ้าอ๋อมสกาวใจภูเลิศลาภครับท่านเลยหรือว่าภูลสวัสดิ์วะอ๋อมสกาวใจภูลสวัสดิ์นะครับท่านผู้ชมแล้วก็เดินหน้าเข้าพรรคเพื่อไทยแล้วประกาศลั่นอย่างเป็นทางการเอเชียนเกมนะเนี่ยอ๋อมมาเพื่อชนะไม่ได้มาเพื่อแพ้นะคะอะไรประมาณนี้ก็ฟาดอย่างไม่หยุดหย่อนนะครับท่านผู้ชมส่งผลให้ตอนนี้ประชาชนแห่รู้ทันจตุพรหรือไม่ไม่แน่ใจโดยเมื่อวานนี้ได้ทำคลิปจตุพรหลงตัวเองนะครับท่านผู้ชมเกินกูกลับกันแล้วสาเหตุมาจากไหนเนี่ยผมเป็นนักสู้นะเนี่ยอยู่บนเวทีไอคนนั้นเคยขึ้นไหมไอคนนี้เคยขึ้นไหมอุ้ยถ้าเกิดไม่มีคนข้างล่างนั่นก็ไม่มีน้ำหน้าอย่างมึงหรอกไอ้จตุพรแล้วมันเป็นอย่างไรต่อไปมันคงคิดนะเนี่ยคิดว่าอะไรคิดว่าเขาไปเพราะตัวมันเองเป็นผู้นำนึงนะครับท่านผู้ชมสำหรับไอ้จตุพรนี่ก็ไม่รู้ว่าอีแหลงผือดีแล้วตอนนี้รู้สึกว่ามีบางคนเจ็บใจนะเนี่ยอันนี้เปลี่ยนเรื่องแล้วนะครับเจ็บใจเรื่องอะไรเจ็บใจที่ว่าทำไมณัฐวุฒิใสยเกื้อไม่ยอมมาด้วยอะไรประมาณนี้เพราะว่าณัฐวุฒิใสยเกื้อนั้นอุดมการณ์เขามั่นคงนะครับท่านผู้ชมก็ไม่รู้ว่าอีแหลงผือดีครับท่านสำหรับเรื่องนี้ส่วนประยุทธ์ก็ยังคงถ่วงความเจริญอย่างไม่หยุดยั้งตามที่ประชาชนทั้งหลายบอกออกมาหรือไม่นั้นไม่อาจแน่ใจโดยไอโบ้เสกสกลเมื่อวานนี้ได้ออกมาขอบคุณนิดาโพนะครับท่านผู้ชมโดยพรรคเพื่อไทยได้ไป 48.40 คะแนนนั่นเนี่ยสสแบบแบ่งเขตจะเลือกใครส่วนก้าวไกลมาเป็นอันดับ2ส่วนประยุทธ์ครับท่านรวมไทยรวมไทยอะไรประมาณนี้ 8.53% ก็ไม่รู้ว่ามันเลือกผิดหรือเปล่านะครับท่านผู้ชมไม่รู้ว่ามันพูดสำนักโพลผิดหรือเปล่าเหมือนกับตอนที่บอกว่าเนี่ยขอสนับสนุนพลเอกชวลิตยงใจยุทธเป็นนายกรัฐมนตรีแล้วสุดท้ายเป็นอย่างไรนักข่าวสะกิดเอ้าพี่โบ้มึงเปลี่ยนอีกแล้วเหรออ๋อบือคัดครับท่านเป็นการพูดผิดนะครับท่านผู้ชมไม่รู้ว่าหลายนายเกินไปหรือเปล่านั้นก็ไม่แน่ใจเหมือนกันก็ผ่านอย่างไม่หยุดยั้งนะครับท่านผู้ชมส่วนตอนนี้อะไรกันอีกวะเนี่ยพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกลซัดครูไล่ก้อนผมนักเรียน100 คนจนแหว่งแล้วก็ก่อนบังคับไถเกียนขาว3ด้านอะไรประมาณนี้โอ้ยอันนี้โชคดีนะครูถามโชคดีตรงไหนจ้าโชคดีที่ว่าเจอนักเรียนระดับสุภาพนะครับท่านผู้ชมถ้าเกิดสมมติเป็นตัวผมนี่รับรองย่ำหน้าแน่นอนกันเลยทีเดียวครับท่านแนะนำนักเรียนทั้งหลายถามแนะนำอะไรอย่าไปยอมมันเด็ดขาดกันเลยทีเดียวเว้ยเฮ้ยเกิดมาเป็นคนชาติเดียวนี้เราต้องเอาตัวเราเองเป็นไอ้นั้นนะครับท่านผู้ชมอย่าให้ใครมาจูงจมูกเราได้เลยพวกครูมันจะตัดผมทำอย่างไร เราก็ไม่อยากอธิบายนะครับท่านผู้ชมเพราะถ้าเกิดเป็นรุ่นผมอยู่นั้นซาดิสครับท่านอาจจะมีการพบพระพบแพทย์ก็อาจจะเป็นได้ก็ต้องติดตามแต่สำหรับครูที่ดีนั้นก็มีเยอะนะครับท่านผู้ชมสำหรับผมแต่ครูส้นตีนก็มีไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวครับท่านส่วนเลื่อนมาเจอข่าวนี้อีกแล้วเว้ยเฮ้ยโดยตู่จตุพรเมื่อวานนี้ก็ได้ฉาดสำนักข่าวที่มีธิดาถาวรเศรษฐ์นะครับท่านผู้ชมแล้วก็หมอเหวงโตจิราการแล้วก็ณัฐวุฒิใสเกลืออยู่ในนั้นด้วยซึ่งก็คือ UDD New ปมประมาณว่าเนี่ยฉาดสำนักข่าวธิดาถาวรเศรษฐ์แล้วก็หมอเหวงเสนอข่าวเยี่ยงโจรปากอ้างประชาธิปไตยแต่บิดเบือนเล่นงานให้เสียหายหมายถึงว่าเล่นงานตัวมันเองนะครับท่านผู้ชมถามปมไหนจ้าปมที่มีการโทรไปเคลียร์กับไอ้โบ้เสกสกลอะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมอุ้ยผมไม่รู้ว่าอีแหลงผือต่อดีครับท่าน ก็ต้องจับตามองนะครับท่านผู้ชมในเรื่องนี้กูต้องโน้ตไว้เลยว่ามันเป็นแบบนี้ก็สถานการณ์ก็มาเรื่อยๆอย่างไม่หยุดยั้งครับท่านสำหรับไอ้จตุพรนะครับท่านผู้ชมต้องติดตามต่อไปว่าพังพรรายนี้จะมีพิษสงอีกหรือไม่อย่างไรหลังจากที่ออกมาบอกนะเนี่ยถ้าเพื่อไทยนั้นจะต้องออกมาขับไล่กันแล้วประชาชนก็บอกว่าเฮ้ยมึงออกมาเลยสิเว้ยเฮ้ยอยากจะเห็นว่าจะมีกี่ตัวเดินตามนะครับท่านผู้ชมแม่มึงจัดม็อบยังแป๊กเลยครับท่านแป๊กขนาดไหน ขนาดว่าผมเรียกเป็นคณะหลอมแหลมได้นะครับท่านผู้ชมก็จึงเป็นกระแสข่าวที่รวบรวมมาแถลงเบื้องต้นหากอย่างซื้อสินค้า Nut View add ไลน์ Nut View Shop สั่งซื้อกันเข้ามาได้ครับท่านสินค้ายังมีอีกหลายอย่างจึงขอจบการแถลงข่าวไปก่อนสวัสดีครับผม